ท่านฉันหลังเพลได้ด้วยเหรอ
อยากได้ข้าวก่อนนะครับ อยากไหมครับ หลวงพี่ครับพรรษาไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้นะครับ เอาปะ
นี่พี่ออมนิมนต์ไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอหลวงพี่
นี่เหรอ
ว่าไงส่ง
ฝากดูแลวัดด้วยพวกกูจะไปทำภารกิจกัน
กูรู้พวกมึงจะไปเที่ยว
อาตมาไม่เกี่ยว อาตมาไปงานแต่ง ทำไมออมถึงให้ท่านชินมารับพวกหลวงพี่
พี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้เหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ
ใช่ครับผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่อะ
แต่งกับพระ
ออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้
เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทย
มันก็เหมือนกัน
มันไม่เหมือน
ก่อนเป็นพระเขาเป็นอันธพาลมาก่อนนะออมรู้หรือเปล่า
ชินจังชัดเลยอยู่ไหมหลวงพี่
บ้ากันไปใหญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มีทั้งพาเป็นดีเจแล้วก็พาเป็นบาร์เทนเดอร์เอาเบียร์มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอามาเปิดหลวงพี่เป้ด้วยครับ
หลวงพี่เป็นพระฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้
โอ้ย
อาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงท่านฉันหลังเพลได้ด้วยเหรอ
อยากได้ข้าวก่อนนะครับ อยากไหมครับ
สัตว์แดกเกลี้ยงเลย
พระขับรถให้นั่งแปลกไหมครับหลวงพี่
ยิ้มเนี่ยอะไร
เฮ้ยอาทรงเขาทักทาย
เอาจริงนะท่านอย่างท่านนะไม่ควรเป็นพระหรอก
มันเกินไปป่ะพี่เป้
หลวงพี่เป้
พี่เป้พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
หลวงพี่เป้ครับข้างในเราไม่ต่างกันครับ
ไอ้วาชินอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้ว
อาตมาหลง
แต่งมัง